โอเคเริ่มสวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้น้องซีนมาซีนอยู่ปอะไรลูกปหนึ่งซีนก็จะมาดูว่าทำแบงค์ยี่สิบ หกสิบบาททำให้เป็นพันหก บางคนถามอาจารย์ละยี่หกสิบบาททำให้เป็นพันหก อ่ะซีนดูนะครับดูดีแบงค์ยี่สิบใช่ไหมซีนเอาใส่ไปหนึ่งหนึ่งใบปิดหนึ่งสอง สามสี่ ห้าและหกหมุนสามทีนะซีนหนึ่งสองสามแบงค์ยี่สิบกลายเป็นแบงค์ร้อยแล้วซีนหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นแบงค์ร้อยเอ้าใส่อีกใบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมุนสามทีนะซีนหนึ่งสองสามแบงค์ยี่สิบกลายเป็นแบงค์ห้าร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกว้าว เอาแบงค์ยี่สิบใส่อีกใบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้า หก หมุนสามทีหนึ่งสองสามแบงค์ยี่สิบกลายเป็นแบงค์พัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ว้าวโอเคซีนสวัสดีผู้ชมก่อนสวัสดีครับ